ใครจะตอบยกมือนะครับ
ครับ
ข้อแรกครับ
การท่าเรือฮะ
โอ้โหสุดยอดว่ะใช่ครับ
ครับถูกต้องครับ
เฮ้
ทำไมถึงรู้ว่าเป็น
ผมเสื้อตัวนี้แพงมากคือผมอะเป็นคนที่แบบเล่นเสื้อเล่นพ่อค้าเสื้อเล่นแม่ค้าเสื้อด้วยเล่นแม่งให้หมดเลย
แล้วลายจะทีๆเลย
ลายจะถี่ๆอันนี้เขาหากันเยอะเขาตามหากันเยอะ
กูได้เหมือนกันอ่ะมึงก่อน
ผมได้เดี๋ยวผมให้พี่ชายผม
อ่ะ
กราฟสระบุรี
เอ้
ครับกราฟสระบุรี FC
นี่เขาอวยมาตั้งแต่ตะเกียว
ตั้งแต่นั่งรถกระบะ ยิ่งนั่งรถกระบะมาไปแข่งนะแต่ก่อน
ใช่
ยุคที่เขายังไม่มีรถบัสอ่ะ
ใช
เราไม่มีรถ
่
หนึ่งสอง
โอ้สบายอันนี้เพื่อนตำรวจอินซีเพื่อนตำรวจแต่นี่เพื่อนรุ่นนี้
ข้อต่อไปครับ
ตูดมันแม่นว่ะ
เฮ้ยชิบหายละ
ดูดีๆครับ
ตอบก่อนราชนาวีด้าน
ยังไม่ถูกครับเป็นสิทธิ์พี่โทแล้ว
พัทยายูไนเต็ด
ยังไม่ถูกทั้งคู่ครับเฉลยนะครับ
โอ้ย
โอ้ยยุคไหนวะเนี่ย
ไอ้เอ้ย
มึงตั้งหลังโปรวินเชียนเลยวะเนี่ย
จำไม่ได้
ก่อนจะเป็น
ก่อนจะเป็นฉลามมา
ก่อนจะเป็นฉลามใช่ป่ะ โอ้โหจำไม่ได้จริงอัน
หลังโปรวินเชียนอะ
ใช่
เนี้ย
หลังโปรวินเชียนเลย
ฉลามมันเก่ายังพอจำได้ด้วย
ก่อนที่จะใช้ฉลามเลย
อันนี้ยากจริงอันนี้ยากจริง
อันนี้ไม่มีใครได้คะแนนเป็นข้อต่อไปนะครับ
ครับ
ครับ
หนึ่งสอง
โอ้โหอันนี้สบาย
เหมือนกัน
สบายอันนี้สบายมาอ่ะให้ตอบบ้างอ่ะ
สินธนา
ธนานี่ธนาไหน
ชนะบุตร
โอเคข้อต่อไปครับหนึ่งสอง
เฮ้ยอันนี้คุ้นมากเลยแต่นึกไม่ออก
ถ้าอยากให้ใบได้นะ
ลองตอบไม่ต้องใบ้หรอกผมว่ามันน่าจะได้ลุ้นอยู่เอาเป็น อุทัยธานีแล้วกัน
ยังไม่ถูกครับสิทธิ์ของพี่โทนะครับ
ตลาด
ยังไม่ถูกครับ
มันไปตราดยังไงอะช้างเหรอช้างต้นไม้
เชียงราย
โอ้เชียงรายไม่ใช่ผมจำได้โลโก้เป็นตัวที
ยังครับ
ท่าเรือแล้วกัน
ยังเลยในบ้านเก่งมากเลยอยู่ในไทยลีก
ประจวบเลยนะ
ประจวบเหรอ
ประจวบแบบ
ประจวบเลยนะ
เฮ้ยประจวบมันเป็นช้างไงวะ
ประจวบเป็นช้างได้ไงวะ
แล้วมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับประจวบเลยในโลโก้อะโลโก้จังหวัดเขาเหรอ
ใช่
มีโลโก้จังหวัดอยู่ตรงกลาง
โอ้ต้นไม้ต้นนั้นคุณจะไปรู้แล้วต้นไหนอยู่ในประจวบ
ไม่
โอ้ยนี่สบายสบายสบาย
โอ้โห ยาสูบ
สูบยา TTM พิจิตร
หนึ่งสอง
โอ้นี่สบายระยอง FC
ระยอง
โอเค
เพราะทุกวันนี้ระยองยังใช้สีนี้อยู่เลย
ประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่
เป็นม้า
แต่เปลี่ยน
ประมาณ
อยู่
เป็น
นี้มันมา
ยังมีม้ามี
ม้าอยู่ แล้วมีใครที่มีม้าอีกไหม
เขามีแต่ว่าต้องดูตำรวจด้วย
ข้อต่อไปนะครับหนึ่งสอง
มีทีมใช้โลโก้นี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยแต่ว่ามันมีแววอยู่มันเห็นแบบสัญลักษณ์อยู่อ๋อ เมืองทองวะ
เมืองทอง
เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเป็นเทาแดงเมื่อก่อนอะไอ้โลโก้เมื่อก่อนเขาเป็นเทาแดงถ้าไปย้อนดูรูปเก่าๆอาจจะเป็นเสื้อเทาแดงทั้งหมดเลยแล้วก็เขามาเปลี่ยนเป็นแดงดำตอนเลื่อนชั้นแล้ว
สุดยอดประตู
โอเค
โอ้โหอันนี้สบายบุรีรัมย์ชัวร์อ้าว
เอ้ย FC มันเป็นภูเขาไฟที่มันจะเป็นรูปภูเขาไฟขึ้นมาเลย
ใช่แต่ยังไม่ถูก
ไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่ถูกไม่ใช่ภูเขาไฟมีความเป็นไปได้เพราะศรีสะเกษมันมีเรื่องของภูเขาไฟ
มีหัวไฟมีหัวไฟใช่
มีกูปีมีดอกลำดวน
ใช่
อ่ะงั้นกูเดาว่าเป็นศรีสะเกษ
โอเคครับสีเกตครับผม
ตั้งแต่สตีลล็อก
เห็นสตีล็อก
ตั้งแต่โปรเชียน
อันนี้น่าจะโปรเวนเชียนโปรเวนเชียน
หนึ่งสอง
โอ้โหไอสัตว์
เหมือนคล้ายทีมอะไรไหม
ว่าอะไรวะเนี่ย
ขายแม่ตื้อตื้อดื้อดื้อ
ลองสังเกตที่โลโก้ที่เหลือไว้ให้อ่ะ
ก็เด็กกูเห็นดอกบัวเนี่ยกูหนองบัว
พี่โทนตอบว่า
หนองบัว
ไม่ถูกพี่เป็นทีมองค์กรนะ
แบงก์กรุงเทพไง
ถูกต้องครับแบงค์กรุงเทพ
อ๋อ
อ๋อนี่คือมึงเอารวมๆใช่ไหม
อันนี้คือโลโก้แรกของสโมสของทีมเขาเลย
โอ้โห
ไป
โอ้โหอันนี้ราชนาวีระยอง
ถูกต้องครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
อันนี้ยุคไอ้นี่ไงวูกึนยองวูกึนยอก
ตอนมันควบ ไอ้สองพี่น้องเกาหลีอ่ะ
สมเจตสัตบุตร โหอันนี้ง่ายผมบอกเลยอันนี้ง่ายผมไม่ตอบด้วยอ่ะผมไม่ตอบด้วยอันนี้ง่าย
เอ๊ะเดี๋ยวนะกูคุ้นมากเลยว่ะ
ถ้าตอบผิดนี่แบบ
ตอบผิดเนี่ยผมว่าพี่ชิบหายผมบอกเลยคอมเมนต์รันอีก
กูจำไม่ได้
ผมให้ชาวเน็ตประนามพี่โทนให้ชาวเน็ตประนามพี่โทน
โอ้ยชาวเน็ตประณามผมได้เลยว่ะ
นครปฐม
นครปฐมเหรอวะ
เอาลองเฉลยสิใช่เปล่าไอ้แพทเฉลยเลย
ไป
นี่เห็นป่ะ
คอมเมนต์ลันแล้วนะ
คอมเมนต์รันแล้วคอมเมนต์รันแล้วโอ้ยคนนครปฐมจริงปะวะมึงอะ
คอมเมนต์ลาแล้วคอมเมนต์ลาแล้ว ออกจากวงการไปเลยมึงอะ
โอ้โหแล้วบอกคนนครปฐมอะไรวะเฮ้ยอย่างเงี้ย
หนึ่งสอง
โอ้โหอันนี้ง่าย
เอาแล้ว
อันนี้ง่ายผม
เอาแก้วเหรอ
เขาไม่ตอบอ่ะเขานำเขาไม่ตอบ
บอกเลย อ้าวผมไม่ตอบด้วยอันเนี้ย
มึงตอบเลยมึง
สมุทรสงครามนะช่วยอ่ะ
นี่ยุคน่าช่วยเหรอสมุทรสงครามยุค
นะ
พี่ดูดิมันมีกองอยู่ข้างบนน่ะ
น่าช่วยเหรอ แม่กอง
แม่กอง
โอ้ ย
ชื่อรูปมันบอก
ลูกมันก็กองเนี่ย
ไม่กูไม่คิดว่าจะสื่อสารกันตรงไปตรงมาขนาดนี้
มันเป็นปีเดียวที่เขาไม่ใช้ปลาทู
ไม่ได้อยู่ในความทรงจำเลยอันนี้กูพูดตรงๆนี่ไม่ได้อยู่ในความทรงจำกูเลย
อันนี้เป็นปีที่ผมเริ่มดูบอลไอ้บีรัมมาแล้วนะ
เดี๋ยวยุคบีรามมาเหรอ
นะช่วยทำแล้วนะช่วยทำแล้ว
ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันเพราะปกติก็จำเป็นปลาทู5 4 3
โอ้
โอสถสภาโอสถสภา
สบาย โอสถสภาแล้วมีโอสถศาลาไหม
แม่ง อ่ะไม่มี โอสถสภา
แล้วตัวโอสถติดทีมชาติเยอะปัญหาของโอสถสภาก็คือพอสุดท้ายแล้วว่าช่วงโค้งสุดท้ายก็ทำได้แค่รองแชมป์เจนสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดเล่นโอสถแล้วก็ยุบทีมไปกลายเป็นซูเปอร์พาวเวอร์แล้วก็หายไป